ยังไงนะครับหลวงพ่อครับแต่ก่อนหลวงพ่อรุกขมูล
รุกขมูลก็คือการไปอยู่ ป่าธุดงค์
ครับ ครับ
ถือธุดงควัตรเคร่งครัด ปฏิบัติ สมถะ แล้วก็วิปัสสนา
อยู่ถ้ำไหนบ้างครับหลวงพ่อ
ก็มีถ้ำปทุน
ครับประทุนอยู่ไหนครับอำเภอ
ถ้ำปทุนนี่อยู่อำเภอ ภูสิงห์แต่ก่อนอยู่อำเภอภูขันก็มาอยู่อำเภอภูสิงห์
อ๋อครับมาขึ้นกับภูสิงห์
เดี๋ยวนี้มันขึ้นอยู่ภูสิงห์ เข้าไปดงลึกเข้าไป ติดเขตเขมรนะ แบ่งสรรปันน้ำไปโน่นกับเขมรมานี่กับเรา ประเทศเรา เนี่ยแถวนั้นมีถ้ำเพิงเยอะ
ครับเป็น
ถ้ำประทุนเพิงตะเมา
เพิง ชะง่อนชะง่อนผา
เป็นเพิงเข้าไปเป็นถ้ำเข้าไป
ข้างล่างก็เป็นหน้าผา
ข้างล่างก็เป็นหน้าผา
ตกลงไปก็ตายไม่เหลือ
ตกลงไปมันก็จะไปเหลือหรือมันสูง
หลวงพ่อก็ไปเจอท่านอยู่นั่นเหรอครับ
มาเจอกันตาม ถ้ำตามเหวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะท่านนอนหลายถ้ำ
ท่านนอนหลายถ้ำ
เดี๋ยวก็เปลี่ยนถ้ำโน้นเดี๋ยวก็เปลี่ยนถ้ำนี้อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็อยู่ต่อมาก็ลงมา ไม่มีอะไรฉันก็ มันหมดข้าวแห้งก็ลงมา เอาข้าวแห้งอยู่ที่ ในพานป่า
ครับ
มีเถียงนาอยู่นั่นแหละเถียงกระต๊อบนาอยู่ พานป่าก็คือตาคานเนี่ย คนชื่อตาคาน
ครับ
แกเป็นพานป่า พอลงมาก็ เขาก็ทำข้าวแห้งให้ข้าวเหนียวนึ่งเสียก่อน
ครับ
นึ่งข้าวเหนียวเป็นเม็ดนึ่งจนสุกแล้วมาตากแดดให้แห้ง แล้วก็เอาใส่กระสอบปุ๋ย
ครับ
เวลาท่านลงมาก็ ถวายไป ถวายไปก็เดินเข้าป่าไปเข้าไปปฏิบัติเวลาหิวก็เอาข้าวมา
ก็ออกมา
ใส่ปากเอง
อ๋อครับ
นี่ คืออาจารย์ยูน
หลวงพ่อประยูร
เจ้าประยูน เจ้าประยูน แล้วอยู่ต่อมานี่ก็ ตั้งแต่ปี43เนี่ย43 43ยังเจอกันอยู่
อ๋อที่ทางยังเจอท่านอยู่
พอปี44นี่ก็ ไม่เจอ เราก็กลับมาจากถ้ำพญาวานรถ้ำโฮบใบ พอลงจากภูเขาถ้ำลอด มาแล้วก็ เราก็ ไม่ได้พบกันเลย ท่านก็ธุดงค์เข้าไปลึกอาจจะธุดงค์ลึกเข้าไปอีก
อ๋อ
เพราะตรงไหนที่มีคู่คนเยอะๆนะท่านจะไม่อยู่อ่ะ
อ๋อครับ
ท่านชอบสงบ ตามป่านี่ก็จะมี พวกเสือดาว พวก อีเห็นอม แล้วก็พวกไอ้ ลิ่น พวกนางอายเนี่ยพวกนี้ แล้วก็มีบ่างที่ร้องเสียงดังๆบ่างหางยาวแค่นี้เป็นพวง เวลาร้องก็เสียงเหมือนคน ร้องเสียงว้าย ว้ายร้องอย่างเงี้ย เสียง เป็นอย่างเงี้ย เสียงโหยหวน
อืม หลวงพ่อครับแล้ว ปี30หลวงพ่อให้ลุงกำนี่เอามวลสารไปให้ท่าน
ไอ้มวลสารนั่น มันเป็นมวลสารที่ เราทำสมเด็จรุ่นแรก
ครับ
สมเด็จรุ่นแรกนี่ก็มีหลวงปู่สวงอะไรนี่มาท่านก็มาเพ่งๆทำนั่นนี่ท่านก็ทำให้ ปลุกเสกก็ไม่ได้ปลุกเสกเยอะแยะพระที่สำเร็จแล้วเนี่ยเพียงแค่เอามือลูบๆคำๆก็ อิติปิโสเสร็จหรือว่าท่านจะสวดบทไหนก็ไม่รู้หรือ ท่านก็พลังจิตท่านเยอะท่านก็เพ่งกสิณให้ก็จบ
อืม ท่านอยู่ที่นี่ช่วงนั้นปี30
30ท่านก็ธุดงค์ผ่านไปผ่านมาอยู่
อ๋อท่านผ่านไปผ่านมา
แล้วอยู่ต่อมาก็มาเจอกะโหลกเยอะอย่างที่เห็นนี่ก็เหลือเท่านี้
<laughs> ครับกะโหลก
มีกะโหลก ช่วงนั้นกับระเบิดมันเยอะ เขมรถูกกับระเบิดก็ตายกันระเนระนาดเราก็ไปเก็บเอาหัวกะโหลกนี่มาเยอะแยะ อยู่ต่อมานี่ก็ จ้างพวกเขมรมาอยู่ใกล้วัดตรงนี้ประมาณสักหมื่นๆหลังคาเรือนนี่ เราก็ จ้างพวกเขานะมาทำงานในวัดวันละ80 บาท พอเย็นๆเขาก็เอาไปทีละหัวสองหัว เอาไปให้เจ้านายเขาเจ้านายเขาเอาไปเข้าพิพิธภัณฑ์ ไปขายให้เจ้านายเจ้านายเจ้านายก็หัวละพันละพันละพัน
อ๋อ อืมครับ หลวงพ่อครับแล้ว
ก็เหลือหัวเดียวเนี่ยหัวเดียวเนี่ยหมายถึงมันอยู่ กับหลวงพ่อ เป็นอธิธาตุ อธิสัญญาไม่ใช่ว่าเลี้ยงผีไม่ใช่ว่ากราบสักการะผีทุกวันเปล่า
เอาไว้ อนุสติ
มันเป็นอธิสัญญาเป็นกรรมฐานบทหนึ่งที่เพ่งอธิธาตุเพ่งกะโหลก
ครับ
เพ่งกะโหลก
หลวงพ่อครับแล้วแสดงว่าช่วงปี29ถึง30หลวงพ่อให้ลุงกำ ไปขอมวลสารเนาะ
มี
ไป เอาไปให้ปลุกเสกมวลสาร
ปลุกเสก
แสดงว่าก่อนหน้านั้นหลวงพ่อต้องเจอท่านแล้ว
เจอกันเรื่อยเนี่ยพวกนี้หลวงปู่สวงนี่เจอบ่อย
แสดงว่าช่วงก่อน30หลวงพ่อต้องเจอหลวงพ่อประยูรแล้ว
30 31 32 33 34นี่ ปี35นี่บุกกันแหลกเพราะทำพิธีหล่อพระ พอปี42 4 39 41 42นี่ก็ เราก็คบกัน คุ้นเคยกันมากยิ่งขึ้น
อ๋อครับ
พอ43นี่เริ่มห่างกันเพราะต่างคนต่างเร่ง 44เรากลับมาแล้วกลับมาสร้างถ้ำฤาษีแล้วเราก็ ธุดงค์เอาพระผงรุ่นนั้นบรรจุไว้ในถ้ำ
อ๋อครับ แสดงว่าช่วงปี29ถึง30นี่ ก็ ก่อนหน้านั้นหลวงพ่อเจอยังไงเจอหลวงพ่อประยูรยังไงครับเจออยู่ในถ้ำยังไง
นั่นจะอยู่ในถ้ำแล้วก็เจ
ธุดงค์ไปเจอกัน
อกัน ส่วนใหญ่พอไม่มีก็เราก็จะหาข้าวให้ท่านข้าวแห้งข้าวกิน
แล้วหลวงพ่อ อายุประมาณหลวงพ่อเท่ากันเลย
ไม่หรอกอายุท่านจะมากกว่า
มากกว่า
เกิดประมาณสักปี97ประมาณนี้
อ๋อประมาณ60
ปี2497ประมาณสักปีขาน
อ๋อครับ
คิดว่า
แล้วหลวงพ่อ
ปีขานหรือปี ม้ามาเมียประมาณนี้
รู้
ม้านี่ก็คือ97ถ้าปีขานนี่ก็เสือนี่ก็คือ93
อืม
93 94 95 96 97
แล้วหลวงพ่อรู้ได้ไงว่าหลวงพ่อประยูรท่านเก่งครับ
อันนี้ประมาณ ก็ จะว่าเก่งไหม มันก็ดูกันแล้วนี่ก็คุยกันอะไรกันนี่ก็รู้ ว่าเรามีสายตานี่เนี่ยความเมตตาที่ออกมาจากสายตามันแตกต่างกับคนธรรมดา
อ๋อครับ
แล้วคนอยู่ในป่าสงบมากๆนี่เขาจะ ทรงไว้ซึ่งสมาธิ ไม่วอกแวก ไม่หวั่นไหวไม่กลัว ไม่ตกใจ สัตว์ทั้งหลายก็ทำอันตรายไม่ได้เป็นพวกงูพวก แมงป่องช้างแมงเง่าพวกนี้ หลวงพ่อยังเคยโดนต่อยอยู่ พวกแมงเง่าเนี่ยแมงป่องเนี่ย
ครับ
เคยโดน ต่อยเขานี่ เขากระป๋อมเนี่ยพอเดินไปมันอยู่ใต้ขอนมือตีนเราไปอยู่ตรงนี้ มันก็เสียงก่อนจะต่อยเสียงมันขู่ก่อนซัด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 อย่างนี้แล้ว พอเข้าไปปุ๊บก็ต่อยมับคนนี้ เคยโดนแต่งูกัดงูอะไรไม่มี งูมาพันขานี่ มี กับระเบิดนี่ไม่เคยเหยียบ เดินไปเถอะที่กับระเบิดเยอะๆนั่นแหละแต่ว่าเราไม่ได้เหยียบสักที ถ้าเหยียบมันก็ต้องแตก อย่างเงี้ยเราไม่ได้มีความศักดิ์สิทธิ์อะไร
แต่เราไม่เคยเหยียบ
ไม่เหยียบ โยมทหารบอกว่าเอ๊ะหลวงพ่อต้องมีของดี
เออครับ
บอกดีสิ ว่างั้น
เดินไม่ให้เหยียบ
พวกทหารก็เลยมาเยอะมาฝึก
อ๋อ
สมาธิกับหลวงพ่อหลวงพ่อก็สอน สอนเกี่ยวกับเรื่องสติ ระเบิดเนี่ยถ้ามาเหยียบมันก็ไม่แตก
<laughs> ครับ
ไม่แตกใส่อะ มันแคล้วคลาดไงมันไม่เหยียบสักที เดินเข้าไปเถอะเขาจะเขียนตามต้นไม้ว่าระวังกับระเบิดอย่างเงี้ยระวังกับระเบิดเขียน
เดินหลวงพ่อก็เดินไปเรื่อยๆเลยแถวนั้น
เดินไปเข้าไปตามดงตามป่าเข้าไป
อ๋อเนาะ
ได้มันมั่งได้ กลอยมั่งได้อะไรมั่ง เราก็มาเหยียบมัน
หลวง
กลอยเยอะกลอยเนี่ยได้มาก็มาฝาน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 
หลวงพ่อครับแล้วเขาว่า หลวงพ่อประยูรนี่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่สวงยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ลูกศิษย์หลวงปู่สวงนี่ คือหมายถึงว่านับถือนะ
ครับ
เพราะหลวงปู่สวงเนี่ยจะมีฤทธิ์เนี่ย ถ้าก็ให้วิชาอะไรต่ออะไรท่านเป็นเขมรฟังก็รู้เรื่อง แต่ว่าถามว่าเป็นลูกศิษย์กันแน่นอนไหมมันก็ยังตัดสินอะไรไม่ได้
อืม
เพราะใครๆก็ รู้จักหลวงปู่สวงหลวงพ่อบ้านแขวนี่ วิชากล วิชากล
วิชากล อะไรครับวิชากล
มันเป็นกลบางอย่าง วิชากล สลับซับซ้อนเกี่ยวเรื่องบางบท ลับๆแลๆบางๆมันเป็นกล
หลวงพ่อวัดบ้านแขวก็คือหลวงตาแมน
หลวงตาแมน
อ๋อครับ
หลวงตาแมน หลวงตาแมนหลวงตาสวงพวกนี้จันลิเนี่ยพวกนี้ จันลิมันยังเป็นหลานเหลนๆมาอีกทีแต่ว่าที่มี พลังที่สุดที่รู้ฟ้ารู้ดินอย่างฟ้าอย่างดินรู้ฝนจะตกแดดจะออก ฟ้าจะผ่าอะไรเงี้ย หลวงตาแมน
อ๋อเหรอครับ
แล้วก็หลวงปู่สวง
สององค์
นอกจากนั้นก็ถือว่าเป็น ศิษย์หรือเปล่าเราไม่รู้เหมือนหลวงพ่อนะไม่ได้เป็นศิษย์
อืมครับ
หลวงพ่อได้แค่นับถือเฉยๆนับถือเพิ่นพูดคาถาอะไรเราก็ไม่ค่อยได้สนใจเพราะเรามีกรรมฐานอยู่แล้ว เราถือธุดงค์กรรมฐานนะธุดงค์
อืม
ฉันมือเดียวเป็นวัดเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัดฉันในบาตรเป็นวัดอยู่โคนไม้เป็นวัดถือผ้าไตรจีวรเป็นวัดอะไรอย่างนี้ ธุดงค์13มันนะ ธุดงค์มี13ข้อ อันนี้อย่างกับหลวงปู่ข้าวแห้งนี่ทำไมจึง
หลวง
ว่าต้องกินข้าวแห้งผมในป่าดงไม่มีที่บิณฑบาต
ครับ
มันก็ต้องมีข้าวแห้งเวลาหิวก็มันต้องเลี้ยงธาตุเลี้ยงขัน ก็ต้องเอาข้าวแห้งมาใส่ปากบางทีก็มีผลาผลอยู่ตามป่าเช่นลูกยางคุย ลูกไอ้
เก็บกินได้เหรอครับหลวงพ่อ
ได้อยู่ในป่านะไม่ต้องประเคนนะ เอาได้เลย
มันไม่อาบัติเหรอครับ
ไม่เป็น
อ๋อถ้าอยู่ในป่าไม่เป็นอาบัติ
ไม่เป็น ไม่เป็นมันเป็น ผลไม้อเนกประสงค์ที่จะมีพวกมาไฟนี่ก็เก็บกินได้
อ๋อครับ
เห็นท่านกินมันก็กินข้าวแห้งนี่ก็บางทีท่าน ประมาณ 4-5 ทุ่มมันที่มันหิวธาตุมันต้องการก็ เอามาใส่ปากอย่างนี้แล้วก็อม
อืม
อย่างเงี้ย อมแล้วก็ น้ำลายมันก็ออกใช่ไหม
ครับ
น้ำเราก็ไปกรองเอาตามห้วยหนองคลองบึง
แล้วเอามาต้ม
ไปตักเอามาเลยนี่ไม่ได้
เอามากรองก่อน
เม็ดยุง
กรองแล้วก็มาต้ม
บางทีก็ต้มบางทีก็ไม่ต้ม
อ๋อ ไม่เป็นไข้ป่าไม่เป็นไรหลวงพ่อ
ตอนนี้ ไม่เห็นท่านเป็นนะมีแต่หลวงพ่อเป็น
อ๋อไม่เป็นหลวงพ่อเป็น
หลวงพ่อติดสองเชื้อ
แต่
ขึ้นสมองก็ลงกระเพาะ
แต่หลวงพ่อเจอหลวงพ่อประยูรนี่อยู่องค์เดียวหลวงพ่อก็ไปอยู่ด้วย
มีแต่องค์เดียวทั้งนั้น คือไม่ใช่ไปอยู่ด้วยหมายถึงว่าเราเจอกันอะไรกันแล้วเราก็แยกกัน
ไปเจอกันเลย อ๋อเจอกัน
จะไปนั่งสมาธิเพ่งกสิณใส่กันไม่มี
อ๋อมีแต่เจอกันแล้วก็ทักทายกัน
คุยกันอะไรกันนั่งคุยกันมีอะไรก็คุยกัน
อ๋อท่านเล่าว่ายังไงบ้างครับหลวงพ่อประยูร
ไปตาม ท่านก็บอกว่า มีของท่านนะบางบทมีอะไร
ท่านว่ายังไงบ้างครับหลวงพ่อครับ
มีป่า พวกบางบท พวกอะไรพวกลับแลพวกอะไรพวกคนทันพวกวิทยาธรพวกนี้
ท่านเล่าให้ฟัง
เล่าให้ฟัง
ว่า
เจอกัน
ว่าเจอกันกับพวกนี้
ก็เปิดโลกอ่ะ มันเปิดโลกพระที่อยู่ในป่านานๆนี่มันจะสมองนี่มันจะหลับตานี่มันก็จะ มันเป็นกลางวันกลางคืนก็เป็นกลางวัน มันจะมองเห็นกันหมดเขาเรียกว่าตามันทะลุปุโปร่ง
อืม อ๋อที่ว่าไม่ต้องใช้ไฟฉายไม่ต้องอะไรเลย
ไม่ต้องมันเห็นหลับตาเดินก็ได้
อ๋อ หลวงพ่อประยูรนี่ท่านทำได้แล้ว
เพ ราะว่าอะไรตรงนี้มันเปิดนะตาที่สามมันเปิด
อ๋อครับ
ก็มองเห็น
หลวงพ่อประยูรนี่ท่านทำได้ท่านก็เล่าให้ฟัง
มี ทำได้แต่หลวงพ่อไม่ได้
ครับครับ
หลวงพ่อนี่ไม่ได้
แต่หลวงพ่อประยูรทำได้
ทำได้แล้ว
ท่านก็เล่าให้หลวงพ่อฟัง
เล่าให้ฟัง
ว่าเจออะไรบ้างครับหลวงพ่อเล่า
เยอะแยะพวกสมบัติพวกทองคำพวกสำริดอะไรเยอะแยะ ท่านเห็นท่านไม่มีจุดประสงค์ตรงนั้นเพราะนั่นมันไม่ทางพ้นทุกข์
อ๋อ อืมครับ
ท่านไม่เอา บางทีก็พวก ไม่มีพวกอะไรไม่มีอะไรกินก็บางทีมันก็จะได้กินกับพวกเขาก็มี
อ๋อเขาเอามาให้
พ วกที่เป็น เหมือนวิทยาธรน่ะ เท้าวิทยาธร
ครับ
เท้าพวกที่อยู่ป่าโยมธรรมดาเนี่ยแต่อยู่ป่านานจัดก็สำเร็จวิชา เขาเรียก เป็นวิทยาธร
อ๋อครับ
เท้าพยาธรเท้าวิทยาธร อยู่ในป่าในของกินมันเยอะ เช่นมะกอกเงี้ย มะกอกลูกมะกอก
ตอนหลวงพ่อธุดงค์นี่หลวงพ่อธุดงค์องค์เดียวเลย
มันก็ต้องอย่างนั้นที่ มันก็มีมะกอกไอ้มะกอกเนี่ยมันทิ้งต้นมันขึ้นแค่นี้
ครับ
แล้วมันไหลไปตามหินอย่างเงี้ยเราก็ไปคุยเอามาออกมามันก็ได้ยาวๆแค่นี้เราก็มาปอก
อ๋อ
กรอบๆกินกรอบ
กินเพื่อรักษาธาตุขันธ์
ๆกินมันก็อิ่ม หวานๆน้ำไม่มีกินมันก็มีกระเถาลงมาเราก็ตัดชั่ว ตัดชั่วตัดอย่างเงี้ยเราก็เอามาใส่ปาก มากินเป็นพวกดีงูพวกดีปลากั้งพวกนี้ก็
อืม
เอามากินใบมันได้ กระเถา พญางู
อ๋อ
เลือดแรดพวกนี้ กระเถาพญางูจงอางกระเถาพญางูเห่าพวกนี้กินได้หมดละกินน้ำมันนะ แต่เถาคันนี่ไม่ดีมันจะคันหน่อย
หลวงพ่อแล้ว
คันในลำคอ
แบบนี้หลวงพ่อก็เจอพวกบังบดพวกอะไรเยอะแยะสิครับ
เราเห็นแต่ในความฝัน
อ๋อเห็นในความฝัน
ในความฝัน
มาขอส่วนบุญเหรอครับ
มาขอส่วนบุญอะไรบางทีเขาก็ บางทีเราก็ขอเขาก็มี เขาก็มีบุญของเขาอยู่แล้ว เราสวดเขามาอนุโมทนาเขาก็ได้บุญเขาไม่ขัดขวาง
อืม
เขาไม่ขัดขวางเราคนไหนขัดขวางก็เป็นเทวปุตตมาร พระจะมาปฏิบัติพระนั่งสมาธิปฏิบัติมาขัดขวางพระก็เขาก็บาป
อ๋อครับ
เขายิ่งมีหิริความละอายต่อบาปโอตตัปปะสะดุ้งกลัวต่อบาป เขายิ่งกลัวบาปถ้าพระไม่ดีปฏิบัติไม่ดีก็เขาก็ไม่มาหามันเหม็นนะกลิ่นไม่ กลิ่นศีล หอมหอมทั้งทวนลมนะตามลมไม่ต้องอาบน้ำมันก็ ดีน้ำไม่ต้องอาบก็ได้แต่ว่าให้ศีลเคร่งไว้ในป่าต้องเคร่งศีล ถ้าไม่เคร่งศีลก็ ตาย อย่างเดียวเหยียบกับระเบิดมั่งเหยียบอะไรมั่งขาขาดแข้งขาดมือขาดก็มี บางองค์นี่ไปเอา มาดูเนี่ยเอ๊ะอะไรเนาะเนี่ยเป็นคล้ายๆเป็นโตเนี่ยกลมๆเขาฝังไว้น้ำมัน
อ๋อ มันพัดมา
พัดไปก็นี่ดินมันออกมันก็โผล่ออกมา
เอามาดู
เอามาดูก็มาใส่มือก็แล้วมีอิโต้เนี่ยฟั
ระเบิด
นดูมันก็ระเบิดเนี่ยระเบิดตึ้งไอ้นี่ขาดเนี่ยมือนี่มีอิโต้เนี่ยหายไปเลย แต่ไม่โดนหน้าตาไม่โดน
ใครครับหลวงพ่อเนี่ย
ชื่ออะไรก็ไม่รู้
พระธุดงค์เหมือนกัน
เป็นผ้าขาว
อ๋อเป็นผ้าขาวอ๋อที่หลวงพ่อไปเจอผ้าขาว
ผ้าขาว
เอามีดฟัน
อยู่ต่อมาเขาก็มาเนี่ยมาวัดเนี่ย
เขาก็มาหาหลวงพ่อ
เขาก็มือกันเยิ้มเยิ้มเยอะ ตอนนั้นพ.ศ. เท่าไหร่46หรือ47เนี่ย
4647
เขามา
เขาก็มาหาหลวงพ่อ
หาพระไอ้กุโยมธุดงค์นั่นนะ
ครับ
ฤาษี
ครับ
ธุดงค์ เราก็คิดว่าเอ๊ะอยู่ต่อมามันหายไปไหนเดี๋ยวนี้ก็ยังหายเราคิดว่าเขามาวัดก็มาขอข้าวสารให้เงินไป500
ครับ
ให้ไปหาหมอแกก็ไม่ไป เดินไปคิดว่าคงจะไปตายอยู่ข้างวัดเราเลยเก็บกระดูกมากองอยู่นะ
อืม
นั่นนะกระดูกเขา
เขาไม่ยอมรักษาเลย
เขาไม่รักษาเขาบอกว่าเขาจะ ปฏิบัติให้มองไม่เห็นเงาตัวเองนะ เวลาเขาเดินในเงานี่จะไม่มี
อ๋อเหรอครับ
เขาว่าอย่างนั้น
อ๋อ
มันเป็นไปไม่ได้ คือมันนั่นเกินไปแล้วก็มันจะวิปลาสแล้วแบบนั้น
อ๋อครับ
อาจจะวิปลาสอาจจะเชื่อมั่นตัวเองเกินไปเพราะการปฏิบัติมันต้องสายกลาง เคร่งมากแล้วไม่ได้ หย่อนมากก็ไม่ดี
หลวงพ่อครับแล้ว เขาว่าหลวงพ่อประยูรนี่ ท่านแต่ก่อนเป็นทหารพราน
เขาเรียกกรมน
กทมน
กรมน
ช่วงพศไหนครับประมา
ก็คงจะหนุ่มนั่นละมั้ง
ณปี20ได้ไหมครับ
คิดว่าอย่างนั้นนะไม่ได้ศึกษาตรงนั้นเราเจอกันเป็นพระ
ไปเจอในป่า
เจอกันเป็นพระ
ช่วงพศไหนครับที่ไปเจอในป่าหลวงพ่อ
ก็
ปี20ได้ไหมครับ
ไม่เลยขึ้นไป
ปี30
30 31 32ไล่มาเรื่อยๆจน ที่เจอกันคุ้นเคยกัน จริงตามกันไปมานี่ก็คือพ.ศ. 4142
แสดงว่าที่หลวงพ่อให้ลุงก่ำนี่เอามวลสารไปให้เป่านี่ ก็คือยังไม่เคยเจอกับหลวงพ่อ ประยูร
เจอ
เจอแสดงว่าก่อน30สิครับหลวงพ่อทั้งนั้น
ไม่ใช่ก่อน ไม่ใช่ก่อน30ต้อง30แล้ว
30แล้ว เจอ
30แล้วการทำผงพระเนี่ยมันปี35
ปี30ก็ได้ไปเจอ
30 30นี่มันทำเหรียญ
โอ้ทำเหรียญพระศิวลี
เหรียญพระศิวลีรุ่นแรก30 35นั่นทำพระเจ้าห้าพระองค์ นี่เริ่มเจอกัน เสา5เดือน5พ.ศ. 35
ท่านได้มาเสกให้ไหมครับปี35นี้
คือท่านผ่านมา
ผ่านมา
พระเนี่ยจะไม่อยู่นานพระอยู่ธุดงค์เนี่ย พอเจอกันแล้วก็ผ่านมาแล้วก็ให้ทำพิธีให้แล้วก็ผ่านไป
อ๋อ นิมนต์ให้ทำพิธีให้
ผ่านไปแล้วก็ผ่านมา
ตอนปี
เพราะไอ้ตรงนี้มันเป็นทางผ่านหมดถ้ำตะพงเนี่ยใครต้องผ่านมามันต้องผ่าน
ใครจะไปเขมรต้องผ่านนี่
เดินผ่าน
เขมรมาไทยก็ต้องผ่านนี่
หล วงพ่อสวงหลวงตาสวงเวลามาก็จะผ่านมานี่
ครับ ครับ
เดินผ่านแล้วลงน้ำตกแต่ก่อนหลวงพ่อจะอยู่ในถ้ำอย่างเดียว
หลวงพ่ออยู่ในถ้ำ อ๋อ
อยู่ในถ้ำตะพง
หลวงพ่อนั่งสมาธิอยู่ในนั้น
อยู่ในนั้นอยู่ในถ้ำพระนอนนะ
ครับ
ทำข้างฝาเอาไม้มา เป็นข้างฝานะเราก็นั่งภาวนาทั้งสวดทั้งอะไรอยู่นั้น สวด นอน
หลวงปู่สวงก็เดินอยู่แถวนี้
แล้วก็เดินไปเดินมาอยู่นี่
จุดไฟด้วยไหมครับหลวงพ่อ
มาจับใจ ไม่มีหรอก
ไม่ผิงไฟ
ไม่จุดหรอกไฟ
หลวงปู่สวงนี่มาองค์เดียวเลย
บางทีก็มีลูกศิษย์ตามบางทีก็มีคนผ้าขาวตามมีเหมือนกัน
ผ้าขาวใครครับหลวงพ่อ
ไม่ทราบนะเป็นคนรูปร่างอายุสูงแล้วแก่แล้ว ก็จะเดินตามท่าน
บางทีก็มาองค์เดียว
ปกติเคยมาเนี่ยมาคนเดียวบ่อยแต่ว่า อยู่ต่อมาก็จะมีคนตามแล้วก็อยู่ต่อมาอาจารย์พุทธก็ตาม จะตามมาหลวงปู่สวงตามมาไม่ได้ไหนแล้วตามมาจะมา
หลวงพ่อครับ
ขอแต่หวยนะ
แล้วทีนี้ช่วงไหนที่หลวงปู่สวงมานี่พศไหนครับครั้งแรกเลยครับที่มาที่
ถ้าจำไม่ผิดก็คือ
ราวปีไหนครับ
พ.ศ. 29
อ๋อ29
28
อ๋อแสดงว่าท่านได้ทัน
28 29 30
ได้ทันปลุกเสก
แต่ก่อนนั้นเขาก็มาอยู่แล้ว
อ๋อก่อนนั้นท่านก็เดิน
ก่อนที่หลวงพ่อยังไม่อยู่เขาก็ต้องผ่านอยู่แล้ว
อ๋อเขาอยู่แถวนี้อยู่แล้ว
เขาผ่านอยู่แล้วเขาต้องผ่านเพราะเป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์นะถ้ำนี้
อ๋อทำ
ถ้ำสะพง เป็นถ้ำโบราณ ถ้ำศักดิ์สิทธิ์คนเคยมานอนมาเข้า สมาธิภาวนามีเห็นนาคเห็นดวงแก้วผุดขึ้นผุดลงอะไรอย่างเงี้ย
มีพญานาคด้วย
พญานาคเนี่ยเขาไม่เรียก เขาไม่ได้เรียกพญานาค
เขาเรียกอะไรครับหลวงพ่อ
เขาเรียกงูหงอน
งอนงูหงอน
งูหงอนเขาไม่ให้เรียก
เขาไม่ให้เรียกว่าพญานาค
พญานาค ไปเรียกเขาพญานาคนี่ไม่ได้
อ๋อ
เขาไม่ให้เรียก เขาจะเรียกงูงอน งูเหลือมใหญ่ๆมาแล้วเขาก็ไม่เรียกงูเหลือม เขาเรียกขโมย
ขโมยขโมย
ขโมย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 
อ๋อ
มันชอบขโมยไก่ขโมยอะไรให้กิน
อ๋อครับ
ว่าขโมย ขโมยของเขากิน
หลวงพ่อครับทีนี้ขอถามว่าเหรียญปี30นี่หลวงปู่สวงได้มาเป่าให้ เสกให้ อืม
มีพอผ่านมาก็ เขาก็ทำให้เขาก็ผ่านไป
อ๋อหลวงพ่อนิมนต์ให้ท่านทำให้
บางทีเรามายกมาก็เอาปูเตะแค่น้อยอย่างเงี้ยแต่ก็ จบ
อ๋อครับ
ไปถวายเงินก็ไม่เอา
<laughs>
เงินนี่ ส่งปัจจัยส่งเงินให้ท่านเนี่ยท่านก็ฉีกเล่นหมด
ที่
แบงค์พันแบงค์500แบงค์ร้อย ฉีกหมดถ้าไม่เอาไม่ยึดติด เดี๋ยวก็นุ่งเกงเดี๋ยวก็ห่มจีวรเดี๋ยวก็ นุ่งสบงนี้ บางทีก็นุ่งกางเกง แล้วก็ห่มจีวรอย่างเงี้ยท่านไม่ได้ยึดติดอะไรเดี๋ยวท่านก็แก้ผ้าเดิน
อ๋อ
ท่านไม่ได้ยึดติดอะไร
ช่วงนั้น สร้างพระศิวลีแล้วก็สร้างเนื้อผง
เนื้อผงตั้งพ.ศ. 35
อืมศิวลีนี่รุ่นแรก
รุ่นแรกแต่ก่อนนี้พ.ศ. 30นี่ทำแต่พระศิวลีก็พระเจ้าห้าพระองค์พระเจ้า พระเจ้าประทานพร
พระประธานพร
ประทานพร ยกมือ
พระศิวลีกับพระประธานพร
พระประทานพร พระประทานพรนี่เป็นพ.ศ. 31
เป็นเนื้ออะไรครับ
เนื้อทองนี่แหละ
เป็นเหรียญ
หลอมเหรียญไม่มี
เป็นทองหลอม
ไม่ได้ทำสักทีประทานพร
อืม
ไม่มี
อ๋อมีแต่พระศิวลีปี 30
มีแต่พระสาวลีศิวลี 30
พิธีใหญ่ไหมครับหลวงพ่อตอนนั้น
แต่ก่อนนี้ก็พระลงอุโบสถก็เป็น รวมอุโบสถ
ปี30นี้ยังไม่ใหญ่
ก็ใหญ่เหมือนกันพอพระสงฆ์มารวมอุโบสถกัน ก็เรียกอุโบสถสามัคคีก็ทำพิธีนั่นเลยด้วยเลย
กี่ร้อยรูปถึงร้อยไหมครับ
ประมาณ80อะ
ประมาณ80พิธีกี่วันครับหลวงพ่อ
คืนเดียว
คืนเดียว
วันเดียวคืนเดียว
นิมนต์มาหมดเลยทั่วทุกภาค
แต่ก่อนไม่มีค่อยมีพระ
อ๋อครับ
ไม่ค่อยมีพระ
มีองค์ไหนมาบ้างครับหลวงพ่อพอจะเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้เยอะ หลายองค์พศ35จึงเยอะ30นี่ไม่มีเยอะ
30มีองค์ไหนมาบ้างพอจะจำได้ไหมครับ
30นี่ก็มี พยานวิเศษเนี่ยแต่ก่อนนี้เป็นเจ้าหน้าตำบลแต่นี้เป็นเจ้าหน้าจังหวัดไปแล้ว
พยานวิเศษ หลวงปู่ห้วย
ภาษาดีโลก หลวงพ่อห้วยไม่ได้มาช่วงนั้น
อ๋อครับ
ท่านอยู่ห้วยทับทัน เพราะทางไม่ดี ต่อ30ทางไม่ค่อยดีเป็นลูกลัง เราทำทางปี29
ปี 30นี่ ปี30นี่หลวงตาแมนมาหรือยังครับ
หลวงตาแมนนี่ มาแล้ว
ได้มาเสกให้
มาหลวงปู่แมนเนี่ย มา
หลวงปู่แมนเป็นพระเลยใช่ไหมครับ
เปล่า
เป็นโยม
เป็นโยมนี่แหละเป็นร่างธรรมนี่
มาช่วงปี30
มา
หลวงพ่อนิมนต์มา
ไม่ได้นิมนต์ถ้านิมนต์จะไม่มา
อ๋อท่านมาเองเลย
จะมาโดยของท่าน
อ๋อท่านรู้ว่าทำพิธีท่านก็มา
มีอะไรก็ท่านก็จะมาเหมือนมาอนุโมทนาอะไรเงี้ยท่านจะรู้
อ๋อครับ
หลวงปู่สวงก็ไม่ต้องนิมนต์
ท่านมาเอง
นิมนต์ก็ไม่มา ไปนิมนต์นะหลวงปู่ขอนิมนต์ก็ไม่มาแต่ถ้าจะถึงเวลาที่มาจะมาเอง
ไม่มา ท่านก็โผล่มาเป่าให้
โผล่มาเลยอย่างนั้น
เป่า
นี่เขาเรียกว่าเป็นพระ ที่สำเร็จญาณสำเร็จพวกนี้
ท่านรู้เอง
สำเร็จของท่านสำเร็จญาณธรรมมีธรรมะมีพระธรรมของท่านเรียกธรรมบันดาล จีวรจะห่มก็ได้ไม่ห่มก็ได้ แต่ใจของท่านนี่ แน่นอนเนี่ยท่านเป็นของท่าน เป็นอภิญญาเป็นอะไรอย่างนี้ ถ้านึกอยากจะเหินจะเหาะเนี่ยก็ไปของท่านได้ โดยที่ไม่มีใครเห็นท่านจะทำของท่าน แต่ทำอวดคนนั้นไม่มี
ไม่ยอมทำไม่ยอมทำให้ดู
ไม่ทำจะไปอวดคนอย่างเงี้ย
ไม่ได้
ไม่ได้ เขาไม่อวดหรอก
อืม
อย่างหลวงพ่อข้าวแห้งนี่ ต้องสงัดท่านก็จะทำของท่าน
ทำอะไรครับหลวงพ่อท่านทำอะไรบ้างครับ
ทำพิธีของท่าน
พิธีอะไรครับหลวงพ่อ
พิธีจิตเรื่องจิตเรื่อง ถอดธาตุขันธ์เหินพวกนี้
เหาะอะไรแบบนี้เหรอครับ
เขาไม่ใช่เขาไม่ให้ผู้เหาะ
อ๋อเขาว่าเหิน
เหินได้ตัวลอยขึ้นมาจากพื้นดินตูดลอยขึ้นมาอย่างนี้
หลวงพ่อเห็นเลย
ทำของท่านได้
หลวงพ่อเห็นเหรอครับ
เราคุยกันนะ
อ๋อท่านเล่าให้ฟัง
ก็บอก มันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้เดินอย่างนี้ เขาเรียกเหิน
อ๋อท่านก็เล่าให้ฟังว่าท่านเดินเดินจงกรมแล้วมันก็เหินได้อะไรได้
นั่งนี่แหละ
นั่งแล้วมันก็เหินได้
เหินได้
อ๋อ
เหมือนเรานั่งทางเงี้ยพอนั่งแล้วมันก็เหินไปอยู่ทางนู้น
อ๋อท่านก็งงของท่านเหมือนกัน
ไปของท่าน เป็นอย่างนี้
อืม
อย่างก็เราเดินอย่างเงี้ยมันจะมีคนมาเดินข้างๆเงี้ย
อ๋อท่านก็เล่าให้ฟัง
กายในกายก็ออกไปเดินอยู่ข้าง เราก็เดินไปเดินมามันก็ไอ้ร่างในก็ออกไปเดินข้างนอก เวลานอนเนี่ย นอนปุ๊บพอนอนปุ๊บไปจะมาสลับมีสติก็เห็นร่างนั้นพลุดออกไป ร่างใน ร่างนอกมันร่างของหลอกๆคงจะน่องเน่าต้องตายแต่ร่างนั้นมันจะต้อง
ครับ
รับเอาบุญบาปไป
จิตมันออกไป
มันเป็นร่าง
เป็นร่างอีกร่างหนึ่ง
ร่างอีกร่าง
ออกมา
ออกไป
อ๋อ
เดินออกไปก็ไปเจอคนนั้นคนนี้มันเราฝันไปนะ
อ๋อครับ
แต่นั่นท่านออกไปได้ด้วยสติท่านยังมีสติสัมปชัญญะอยู่แต่เรื่อง จิตถอด
ไปดูนู่นดูนี่ได้เห็นนู่น
ร่างอื่นร่างกายละเอียดแล้วออกไป
กายทิพย์
เหมือนอย่างก็เราเอาไอ้ ต้นป้องไอ้ ป้องอะไรสักอย่างแล้วก็เอามันมาแย่ แย่ แล้วก็แย่ปื๊ดแล้วก็ มันก็มีถอดออก พลุออกไป
อ๋อครับ
อย่างกับต้นอ้อเนี่ย ต้นอ้อมันจะมีตัดลงตัดอย่างนี้เราเอามันมาแย่มันก็ไป